بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิต อยู่ในโลกดุนยาปัจจุบันนี้ และอยู่ในช่วงแห่งการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราจงแข่งขันกันอย่างเดียวก็คือฟัสตบิกุลคอยรอต จงแข่งขันกันในการทำความดี อย่าได้แข่งขันกันรับรู้เรื่องราวของดุนยาอย่างเดียว และไม่ขอรับรู้เรื่องของรุกลอิสลามและรุกลอีมาน ก็คือไม่รับรู้เรื่องอิสลามเท่านั้นอย่าเด็ดขาดพี่น้อง เพราะว่า เราเนี่ย ก็เคยไปเยี่ยมคนเจ็บ เคยไปเยี่ยมคนป่วย เคยไปเยี่ยมคนใกล้จะตายเคยแบกมายัดกันมามั่งแล้ว แล้วก็เราพิจารณาไหม ในขณะที่เราแบกคนที่เรารู้จัก ว่าเมื่อไหร่เราจะถูก ลูกเราหลานเราหรือเพื่อนฝูงเราแบกเรา ถ้าเราไปอยู่บนหลัง บนบ่าของเครือญาติ และเราไม่มีอะไรติดตัวไปเลยในวันอาคิเราะห์ ท่านจะทำอย่างไร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีการเกิดให้มีการตายนั้น เพื่อที่จะให้บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ทุกคนนั้น ได้พิจารณาว่าเรามามีชีวิตกันบนโลกดุนยานี้เพื่ออะไร ฉะนั้นบุคคลที่ผินหลังให้กับอิสลามของอัลลอฮ์นั้น ก็คือคนที่ไม่รู้ตัวเองว่าอัลลอฮ์ให้เขามามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เพื่ออะไร เขาจึงไม่มีเวลาในการจะแบ่งให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเวลาในการที่จะรับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ว่าจะเอาใครเป็นเพื่อนในกุโบร์ พี่น้อง เพื่อนในดุนยาที่เรารู้จักกันนี้ไม่ใช่นะ แต่ว่าอัลลอฮ์ก็บอกนบีมุฮัมมัดให้อยู่ร่วมกับคนที่เรียกร้องเป็นเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์และรอซูล เพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนที่ดีเนี่ยเราผิดพลาด เขาจะเตือน ถ้าเราทำความดีเขาจะส่งเสริม เพราะฉะนั้น เมื่อเราและท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าเรามามีชีวิตกันบนโลกดุนยานี้เพื่ออะไรแน่นอนครับ เราก็จะใช้ชีวิตในดุนยานี้แตกต่างกับคนกาเฟรแค่ชื่อ ก็พี่น้องดูคนกาเฟรที่ครับ เวลาเขาได้รับ เนี่ยมัดเยอะๆที่อัลลอฮ์ให้ริสกีให้กับคนกาเฟรเยอะๆเนี่ยเขาจะหมดไปในเรื่องไหน ให้พี่น้องดูกันเองวิเคราะห์กันเองดูทางทีวีหรือดู คนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราที่ไม่ใช่มุสลิมว่าเขาใช้ชีวิต ในดุนยาเพื่ออะไรก็เพื่อดุนยานี้เท่านั้นเพื่อจะแสวงหาความสุขในดุนยานี้เท่านั้นแต่เราล่ะ เรามีอีกโลกหนึ่งที่เราจะต้องกลับ พี่น้อง ถามว่าเราจะทำอย่างไร ในวันที่เรากลับนั้นเป็นวันที่อัลลอฮ์ยินดีต้อนรับ เราในวันนั้น ฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้ง่ายๆครับ ฟัสตบิกุลคอยรอตท่านทั้งหลายจงแข่งขันกันในเรื่องของความดี พี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องฟังไปก็จะรู้ความดีนั้นมันมีอะไรบ้าง คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้ ลันตะซูละกอดามาอับเดนยอมันกิยามะห์นบีบอกว่าสองเท้าของบ่าวนั้นยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะห์ พี่น้องครับฟังเรื่องของอิสลามแล้วคิดตาม นะฟังเรื่องของอิสลามแล้ววิเคราะห์ตามมันจะเป็นประโยชน์กับเรา ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ เมื่อนบีบอกว่าสองเท้าของบ่าวนั้นยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะฮ์ พี่น้องนึกเลย อะไรบ้างที่จะช่วยเราให้เราตอบคำถามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำถามของมลาอิกะฮ์ที่ถามเราอะไรบ้างที่จะทำให้เราตอบได้ ฮัตตายุสอะลาอันอัรบะอินจนกว่าเขาจะถูกสอบถามถึง4ประการต่อไปนี้ พี่น้อง หยุดอยู่ตรงนั้นตอบคำถามต่อไป คำถาม4ประการนี้พี่น้องเอาสมุดจดได้เลยว่าอะไรบ้าง 1. อันอุมริฮีฟีมาอัฟนาหุ ถามถึงอายุของเขา ที่หมดไปแต่ละชั่วโมงหมดไปแต่ละวันหมดไปแต่ละเดือนหมดไปแต่ละปีนั้น หมดไปในเรื่องอะไรบ้าง พี่น้อง วะอันยะซะดีฮีฟีมาอับลาฮุ ถามถึงเรื่องเรือนร่าง นะก่อนที่ตาจะมองไม่เห็น ก่อนที่ลิ้นจะกระดิกไม่ได้ ก่อนที่หูจะไม่ได้ยิน ก่อนที่เท้าของเราเนี่ยพี่น้องครับ ก่อนที่เท้าของเรานี่ยังเคลื่อนไปไหนไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะ ถามว่า เราหมดไปอย่างไร ปากเราพูดให้ประโยชน์กับสังคมที่เขานำไปปฏิบัติและเราอยู่ในกุโบร์เราได้รางวัลจากปากของเราที่สอนเขาไหม นะ แล้วก็หูตาของเราเนี่ยไปมองอะไรไปฟังอะไร สองอย่างแล้วนะครับสาม วะอันมาลิฮีมินไอนักตะซะบะฮูวะฟีมาอัมฟะกะฮู จากทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ย นะมินไอนักตะซะบะฮูท่านทำอาชีพอะไร นะ วะฟีมาอัมฟะกะฮูและในทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยจ่ายไปยังไง พี่น้อง คือ ไอ้ความดีเนี่ย หรือสวรรค์เนี่ย พี่น้องครับ ที่เราจะทำอามันของชาวสวรรค์ได้เนี่ย ทีแรกเนี่ย มันขมมากๆอามันของชาวสวรรค์เนี่ยขมมากๆแต่ถ้าเราทนกินยาขมได้เนี่ยมันจะรักษาโรคเราทั้งหมดเลย บ้านปลายคืออาคิเราะห์มันจะหวานฉ่ำยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น แต่เรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาจริงๆนั้นน่ะ มันหวานครับสัมผัสแรก มืดมาได้เที่ยวมืดมาได้นั่งร้านอาหารนะครับเป็นวันมาเป็นปีมาได้เที่ยวโน่นเดียวเที่ยวนี่มันหวานครับพี่น้องแต่ในอาคิเราะห์เนี่ย มันขมยิ่งกว่าอะไรอีกนั่นก็คืออาซาบตลอดกาล ถ้าเราจบชีวิตในสภาพที่ไม่ได้เตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัลอิลมิฮิมาซาอามิลบิ และจากความรู้ ที่เราได้เรียนมาที่เราได้ศึกษามา ท่านปฏิบัติกับมันอย่างไรความรู้ที่เราได้รับมาได้เรียนมาได้ปัญญามา นี่คือ4ประการ พี่น้องครับ4ประการ ก็ให้เราทบทวนว่าอะไรบ้าง นะ ที่มันเป็นประโยชน์กับเราในเมื่ออายุของเราก็เหมือนกับไม้ใกล้ฝั่งแล้ว นะอัมอิควะตุลอิสลาม ใช่ครับ โอ้พี่น้องที่อยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์ นะฮนุ มัสอูลูนะบัยนะยะดิลลาฮิตะอาลาอันเอากอตินาไกฟะอัมฎอยนาฮา เราถูกสอบถามต่อหน้าอัลลอฮ์ถึงเวลาที่เราใช้ไปว่าไกฟะอัมฎอยนาฮาว่าหมดไปอย่างไรบ้าง พี่น้อง วันแต่ละวันเนี่ย แล้วก็ในรอบสัปดาห์เนี่ยอัลลอฮ์จะเอาอามันของบ่าวเนี่ยให้มาเลาอิกัตนำไปเสนอพระองค์ ในรอบสัปดาห์2วันด้วยกันวันจันทร์กับวันพฤหัส เพราะฉะนั้นในช่วงที่เกิดวิกฤตของดุนยาเนี่ย จะต้องจริงจังแล้วในรอบสัปดาห์2วันครับวันจันทร์กับวันพฤหัสได้บริจาคได้ช่วยเหลือสังคม นะครับได้ทำความดีที่สังคมเอาตัวอย่างไปปฏิบัตินะครับได้เป็นมือบนอยู่ตลอดเวลา จำเป็นจะต้อง2วันนี้ให้หนักกว่าวันธรรมดาเพราะต้องการให้อามันของเราถูกยกไปเสนออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น วะอันอะมารินาไกฟะกอฎอยนาฮา พี่น้องครับ จากอายุของเราที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เราใช้ไปอย่างไร เราใช้ไปยังไงคือ คำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ย ไม่ต้องการให้บ่าวของพระองค์หรืออุมมะห์นบีมุฮัมมัดเนี่ยเผลอเรอเข้าใจไหมในรอบสัปดาห์2วันในรอบเดือนหนึ่งกี่วัน8วันหรือ10นี่คือสิ่งที่ คนฉลาดเขาต้องแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราเป็นคนไม่มีทรัพย์ ละหมาดกิยามุลเลนเยอะๆละหมาดดุฮากิยามุลเลนละหมาดวิเตรถือศีลอดในตอนกลางวันวันที่ร้อนจัดซึ่งเป็นการถือศีลอดที่เป็นการถือศีลอดอาสา เพราะการถือศีลอดที่เป็นตะตะวะเนี่ยมันทำยาก เพราะอะไรครับเพราะว่าฟัรดูเนี่ยคนเขาทำกันทั้งนั้นแหละครับ คนอิสลามนี่ต้องบวชในรอมฎอนถ้าไม่บวชนี่ก็คือคนบ้า นะไปที่ไหนก็ถือศีลอดไปที่ไหนก็ถือศีลอดกันทั้งนั้นเลยแต่เรื่องของการที่เป็นนาวาฟิลเป็นสุนัตที่เราอาสาทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากถ้าหัวใจไม่อีหม่านต่ออัลลอฮ์จริงๆยากที่จะทำ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ต่อมาพี่น้องครับ ฟัลอามารุมันฮะตุมมินัลลอฮ์ มันเป็นของขวัญที่มาจากอัลลอฮ์ เป็นของขวัญที่มีค่าที่มาจากอัลลอฮ์ วะฮับนาอียาฮาลิตออะติฮีวะอิบาดะติฮีนี่ไง ที่ว่าเป็นของขวัญเนี่ย อัลลอฮ์ได้ให้กับเราเฉพาะเพื่อที่จะเอาอายุที่มีตั้งแต่อาเกนบาเล็กเนี่ยไปตออัตต่อพระองค์และทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหม ทีนี้ เราเอาเวลา เราเอาวันเราเอาเดือนเนี่ยหมดไปกับเรื่องที่ไร้สาระพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ แล้วก็มามีชีวิต60 ปี70 ปี80 ปี ทั้งที่นบีก็บอกไว้ อินนามันอามาลูบิลคอวาติมผลงานของมนุษย์มันขึ้นอยู่กับตอนบั้นปลายชีวิต อัลลอฮ์ให้โอกาสระดับนั้น ยังจบชีวิตในสภาพที่ ไม่ได้เป็นมุสลิม ก็แสดงว่า เวลาที่เรามีอยู่ในดุนยาวันกับคืน24 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้หมดไปกับเรื่องราวของอาคิเราะห์เลย ทีนี้พออยู่อย่างนี้จนกระทั่งเป็นความเคยชินเนี่ย มันก็ยาก ที่จะเป็นบ่าวที่ต่ออัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะ เราอยู่ในสภาพที่อยากจะสุขในวันอาคิเราะห์แต่ไม่เคยเอาชนะต่ออารมณ์ไฟต่ำเลย เวลาได้รับกับบาลาก็ตีโพยตีพาย ไม่ยินดีกับบาลาที่อัลลอฮ์สอบนี่คือคนที่ใช้ชีวิตในสภาพที่ไม่รู้ตัวเองว่าอัลลอฮ์สร้างเขามามีชีวิตในดุนยาเพื่ออะไร ฉะนั้น วะมานะฮนาอียาฮาลิดะวะติอิลัลค็อยร แน่นอนครับพี่น้อง และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้เวลาและก็วันและก็เดือนเนี่ยเป็นของขวัญสำหรับการดะวะห์การเรียกร้องไปสู่ ความดี ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เรียกร้องไปสู่ความดีถ้าเราไม่มีโอกาสทำ ทรัพย์ไม่มีก็ความดีอย่างอื่นเยอะแยะมากมายก่ายกองให้การช่วยเหลือสังคมให้การช่วยเหลือพี่น้อง นะครับแล้วก็เราก็ไปสนับสนุนเขาในสิ่งที่เป็นความดีงามอันนั้น วัลอัมริบิลมะรูฟ แล้วก็ สั่งใช้กันในสิ่งที่เป็นความดีงาม พี่น้องสั่งใช้กันในสิ่งที่เป็นความดีงาม วันนะฮยอานินมุงกัร และก็ปรามกันในสิ่งที่เป็นเรื่องมุงกัร เป็นเรื่องเลวร้าย นี่คือการช่วยเหลือสังคมที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านนั้นในตำบลนั้นวันอิสลาฮิบัยนันนาสอันนี้ใหญ่ พยายามปรับปรุงสังคมหรือพี่น้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในสิ่งที่เป็นความไม่ดีไม่งาม นี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดพี่น้องว่ามันนะอะไลนาบิฮาลิฮัมลิริซาลาติลอิสลามลิซาอิริลคอลกิลวัลอานัม พี่น้องครับ และอัลลอฮ์นั้น ได้ให้ความโปรดปรานบนเรา นะ กับเวลาอันเนี้ย เพื่อเราจะได้ มาแบก คำสอนของอิสลามให้กับบรรดามนุษย์ ที่เรามีความสามารถที่จะเตือนได้ที่เรามีความสามารถในการที่จะบอกได้ ว่าอินนะฮู ลาซิกรุลละกะวะลิเกามิกะ วะซอฟะตุสอะลูนพี่น้องครับว่าแท้ที่จริงกุรอานอันนี้เพื่อจะเป็นข้อคิดเป็นข้อเตือนสำหรับท่านและพวกของท่านและต่อไปท่านทั้งหลายก็จะต้องถูกสอบถาม วะฮาซิฮิอัลอามารุลลตีตะตะมัตตะอุบิฮาอาญัลุนมุฮัดดะดะตุนลาตะซีดุวะลาตังกุส นี่คืออายุซึ่งที่เราได้แสวงหา ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เท่ากับอายันที่ถูกกำหนดไว้ไม่มีเพิ่มไม่มีลด พี่น้อง ไม่มีเพิ่มไม่มีลดพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับสักนาทีนึงก็ไม่ได้จะให้ตายก่อน จะเลื่อนไปอีกสัก2 นาทีก็ไม่ได้อายันมาเป๊ะเลย ฉะนั้น ถึงบอกว่า คนที่เขามี หัวใจที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริงนั้นน่ะ คนเหล่านี้นะครับพี่น้อง เวลาคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล มาถึงเขาเนี่ย พี่น้องทั้งหลายครับ เขาจะเป็นบุคคลซึ่งที่ จริงจัง เพราะคนเหล่านี้ รู้ว่า อายันนั้นน่ะพี่น้องครับ ถ้าไม่ถึงยังไงก็ไม่ตาย มันจะต้องคาดแคล้วกับเราอย่างล้านเปอร์เซ็นต์อายันของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีมวะลิกุลลิอุมมะติลอาญันฟะอิซาจาอะญะลุฮุมลายัสตะคิรูนะซาอะตะวะลายัสตักดิมูนอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์